สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่าน สวัสดีไปทางด้านผู้ติดตามทางช่องด้วยละกันนะครับ วันนี้เดินทางมาที่วัดสนวนในนะครับ พามาชมหนังกลางแปลงครับผมวันนี้เป็นงานแก้บน จุงกะสวัสดีแมวบองปูนโกนเจ้าสระเสรงใหญ่ขเมกรุบกรุบเคเนียด้วยละกันนะฮะงานแน่นอำปือห้วยราชเนื้อบองปูนเนื้อบาทนะฮะเนื้อเวดสนูลนะฮะเนื้อนังเวดสนูลบาทสนูลกนองเด้อบาทนะครับ นะทักทายเป็นภาษาเขมรตามระเบียบของเรา <laughs> เธอยังจะน่าเนาะกูนเขมรเนาะมอยใหญ่เขมรยังจะน่าเนาะ วันนี้พาพี่น้องทุกๆท่านมาชมหนังกลางแปลงนะครับของอำเภอห้วยราชนะครับผมของพี่อั่งเปาภาพยนตร์ นะครับ Sound and Light นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งแล้วครับผมวันนี้ลงจอ10 เมตรครับ ได้ข่าวว่ายาวเลยนะฮะเดี๋ยว เสด็จจอ โอ้เจ้าทินดิเด้อนี่ หน้าบานงวดเลขนี้บานงวดโอ้ยเจงโอ้เจ้าทิน <laughs> นะแจ๋วเลยครับผมอาจารย์สวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้โรงงานแก้บนกี่วันครับอาจารย์
26 27 28 29 30 31ที่
โอ้
1ที่ 2 8 วันครับ
โห8 วันเลย
ครับ
เจ้าภาพ8 คนเลยบอกพี่หรือว่ายังไง
ไม่ครับเจ้าภาพคนละคน เจ้าภาพคนละคน
ก็คือ8 วันนี้ก็คือ8 คนเลยหรือว่า มีใครที่เหมา2-3 วันไหมหรือว่าแค่วันละคืน
มีวันที่
มี
30 31ที่ 1
อ๋อคือเจ้าภาพเดียวแต่ว่าเหมา3 วัน โอ้เจ๋วเลยครับผม นะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขุมพลังนะครับผมเดี๋ยวคอยดูด้านหน้าที่อาจารย์ อั่งเปาแกใช้ อันนี้จะเป็นในส่วนของ power นะครับที่ใช้งานนะฮะก็จะเป็น SAE นะครับผม TX 1200นะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ PXM 10 2แท่นนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Hammer นะครับ ชุดเครื่องปรุงก็จะเป็นในส่วนของ Mix XA นะครับผมแล้วก็จะเป็น Cross Digital นะครับผมที่ทีมงานใช้งานกัน นะครับ นะทีมงาน โอ้โมประมาณเนี้ยจองกันเนี่ยนี่บอง โมปีเนี้ยโอ้2 คนพอเนาะ นะอันนี้ ของไว้ที่ไหนพี่อยู่บ้านอะไรครับ
โกดังครับตะคองครับ
บ้านตะคอง อ๋อนะตรงนี้เองเนาะ วันนี้ลงเบสกี่ใบครับอาจารย์
8 ใบครับ
ข้างละ4
ครับฝั่งละ 4
อันนี้เป็นสูตรอะไรครับนี่ เทอร์โบป่ะอาจารย์
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อ๋อนะครับเดี๋ยวค่อยถามพี่อั่งเปาแล้วกันนะครับนี่ครับผม พนักงานไม่ต้องเยอะครับผมวันนี้ลงจอ10 เมตรนะครับ สีพวยเลยเนาะแม่นะ <laughs> รุ่ยตะบัดนี่จอตูรุยฮะบ้านเบิดทะเลไฮ นี่ครับผม ส่วนจอวันนี้ก็จะเป็น 10 เมตรนะครับ ทางด้านโครงจอก็จะเป็นนั่งร้านเลยนะครับผมนี่นะจะนับบัตรเมืองเกลือ นี่ครับผม ในส่วนของจอนี่ทีมงานอั่งเปาจะใช้เป็นนั่งร้านเลยนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับผม ใส่ตีนเป็ดปรับระดับให้เรียบร้อยนะครับ safety ด้านหลังก็จะเป็นเหล็กนะครับผม อาจารย์นี่ปักสลิงด้วยไหมครับเนี่ย ต้องปักสลิงด้วยไหม ไม่ต้องเลยใช้คำยันหลังอย่างเดียว โอ้นะแจ๋วเลยครับผม เพราะว่านั่งร้าน จะเป็นในส่วนของนั่งร้านที่เราใช้แขวนเสียงกลางของเครื่องเสียงนะฮะฐานค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ก็เลย ในส่วนของ safety ก็ไม่ยากเลยครับผมใช้แค่ตัวเหล็กค้ำแค่นั้นเองนะครับผม นี่นะสวยงามครับผมนะครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็จะมีเสริมเข้ามาอีก 3 หน่วยหรือว่าประมาณ 2 หน่วย เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นทีมงานไหน นะครับผมอาจารย์ตัวนี้ตู้เบสเป็นสูตรอะไรครับนี่ อ๋อเป็นสูตรเทอร์โบเนาะ นะครับผมก็จะเป็น เทอร์โบข้างละ 4 ใบนะครับ เสียงกลางก็น่าจะเป็น 12 นิ้วนะครับ ตัวนี้นี่นะฮะ สวยงามเลยครับผมนะฮะข้างละ 3 ใบ นะครับ ถ้าว่านับเป็นดอกก็จะเป็น6คูณ4นะครับผม โอ้แจ๋วเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของป้ายนะฮะอั่งเปามูฟวี่นะครับผม ของอำเภอห้วยราชนะครับ มีงานมีการเรียกใช้ได้นะครับผม ก็ขอให้รับงานกันได้ยาวๆกันแบบนี้นะครับผมอย่าให้มี เหตุการณ์หรือว่าอะไรมา ต้องให้พี่น้องเครื่องเสียง หรือว่าจะเป็นหนังกลางแปลงได้หยุดเลย นะครับ วัดสนวนในนี่ก็จะมีเจ้าภาพมาแก้บนเกือบทุกวัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอเล็กจอน้อย หรือว่าจะเป็นจอใหญ่นะครับผมพอที่จะสร้างรายได้ให้สำหรับ พี่น้องเราที่ประกอบอาชีพหนังกลางแปลงได้พอได้ทำธุรกิจ ลืมตาอ้าปากกันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ power ของอาจารย์แกครับผม เห็นแต่ด้านหลังครับด้านหน้าแกยังไม่เปิด ก็เลยยังไม่ทราบว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ อ่ะเดาๆเล่นกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ FC เครื่องเสียงนะพี่น้องท่านใดที่ เบิ่งแค่ดากกระหู้แล้วแหละว่าเป็นรุ่นใดใช่ไหมพี่น้องนะฮะ <laughs> นะครับผม นี่นะวันนี้ลงสแตนฉายนะครับผม หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับผมนี่นะฮะวันนี้ก็เฉียงเฉียงกับหลวงปู่พรหม นะครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็จะมีเสริมเข้ามาอีกประมาณ 3 หน่วยนะครับผมแล้วก็จะทยอยเข้ามากันเรื่อยๆ นะครับแต่ว่าของพี่อั่งเปานี่ก็ลากยาว 8 วันเลยครับผม นะเจ้าภาพก็สลับสับเปลี่ยนกันไป ราคาย่อมเยาวครับผมเพราะว่าในส่วนของการตั้งก็จะลงของแค่วันนี้นะฮะส่วนเจ้าภาพท่านอื่นที่จะมาต่อก็อาจจะได้ราคาที่ลดลง เหมือนพี่แกบอกเพราะว่า วันต่อๆไปไม่ต้องใช้พนักงานตั้งก็อาจจะลดหย่อนในส่วนนี้ได้นะครับ หลังจากปีใหม่นี่มีจองเข้ามาอีกบ้างยังพี่
มีครับ
มีหลังจาก
หลังปีใหม่นี้ลูกค้าจองมา15 คืน
15 คืนแก้บนอยู่นี่แหละครับ
ครับ ใช่ครับแก้บนที่นี่ครับ
ที่นี่เลย โอ้นะครับผม
แต่ยังหาคิวลงไม่ได้เลย
แจ๋วเลยครับ <laughs> ต้องหาคิวลงด้วยใช่ไหมครับอ๋อเพราะว่าก็จะมีเจ้าอื่นที่แก้บนอยู่นะครับ อันนี้จริงๆนี่จะลากยาวก็ไม่ได้นะลากถึงแค่วันที่3ป่ะพี่
ลากถึงวันที่
พอลิงถึงวันที่1ต้องแบ่งให้หน่วยอื่นลงด้วย
มีให้พี่จัน
อ๋อ
ใช้2 3
ทวีชัยภาพยนตร์ก็จะลง2-3นะครับ นี่นะก็ได้วัน ต้องดูกันด้วยนะครับเพราะว่ามีเจ้าภาพหลายท่านนะครับที่ รอที่จะเข้ามาแก้บนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ตามติดตามกันไปนะครับผมนะ ตอนนี้นี่นะครับรถหน่วยก็จะเป็น6ล้อครับผมนะบรรทุก ไม่หนักจนเกินไปเพราะว่า จอ10 เมตรนะครับแล้วก็เบสข้างละ4ก็ไม่ถือว่าอุปกรณ์เยอะเท่าไหร่นะครับใช้6ล้อขนคันเดียว สบายเลยครับผมนะ สีพวยเลยเนาะลูกน้องปีเนี่ย <laughs> นะใช้พนักงาน4คนเองครับผมแจ๋วเลย นะ เมืองเกลือเลย <laughs> นะครับ
เอาเซลเอาเซลเอารองเซล
นี่ มานเตมาดับ ระดับเนี่ย มาตรฐาน <laughs> นะครับผม ตั้งจอต้องใช้ไอตัวระดับน้ำตรงเป๊ะเลยนะครับผมแน่นอนมาก
นุ่มไม่เยรุนน่ะ สวัสดีครับ อย่านุ่มไม่รุนน่ะสว่างหน่วย
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม
เอาเลย
ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงอำเภอห้วยราชนะครับผมวัดสนวนในสามารถมารับชมกันได้นะครับ มาหากินลูกชิ้นนะครับผมส้มตำ นะฮะ ถ้าเป็นในส่วนของจอเล็ก ของกินของขายก็อาจจะไม่เยอะเหมือนจอใหญ่นะฮะแต่ถ้าจอใหญ่นี่ก็ อาจจะมีของกินหรือว่าจะเป็นในส่วนของสไลเดอร์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับผมโอ้นะ จอดกันยาวเลยครับพี่น้องนะฮะตอนนี้ก็เริ่มขยับขยายกันได้แล้ว ของพี่อั่งเปานี่โจทย์ตั้งแต่โดนคำสั่งตั้งแต่ตอนไหนอะพี่
อู้
สงกรานต์ไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นงานแรกเลยไหมพี่ที่ได้ขยับเนี่ย เนาะ
สงกรานต์จำได้ว่าไปลงที่กระสัง ไออำเภอกระสัง
อ๋อ
วัดกระทะลิเสร็จนอนยาวเลยครับนี่
ผมเจ้าของร้าน
<laughs> นะครับอันนี้คืองานแรกเลยที่โดนสั่งหยุดมาใช่ไหมพี่ โอ้นะครับ ก็ หวังว่าอย่าเพิ่งหยุดกันเลยเนาะ พอแต่ได้ลืมตาอ้าปากพอแต่บ้านจ่ายค่ารถสันจอไม่เตือนเบิดเลยลูกครูเอ้ย
พอแต่ทางบ้านสนอมติด
<laughs> นี่
วัน
นะนี่
จะได้ปรับ
อันนี้ เฉพาะอันนี้ก็8 วันแล้วมีเจ้าภาพมัดจำมาแล้ว15 คืน อย่าพึ่งเลยเนาะ เอาจริงๆหนังกลางแปลงนี่ถ้าว่าแก้บนนี่คนก็นับได้โนบองเนาะ นะไม่ได้ว่าจะเยอะแยะอะไรมากมายนะครับ ของพี่นี่ สำรองจอใหญ่สุดให้เจ้าภาพได้กี่เมตรครับบอง ถ้าว่าของพี่นี่จะมีจอใหญ่สุดกี่เมตรครับ
14 เมตร
14 เมตรอ๋อนะฮะก็เรียกใช้ได้นะครับผม จอดแล้วมันพลิกหมดเฮยถ้าต่ออย่างจนานี่จอดอยู่คลังนะวีก <laughs> นะ <laughs> นะครับผม
ผู้การใหญ่
หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับผม นี่นะฮะอุปกรณ์
การใหญ่อ้อยผู้จัดการใหญ่ขึ้นปิ่มเซล
สวยงามเลยครับ
นี่จะเปลี่ยนเจ็ดโยตางฮะนี่ ไว้ต้องปิ่มเซลเลยว่ะ
นี่นะบรรยากาศก็ สบายๆกันแบบนี้แหละครับผมนะตั้งกันไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้เวลา 16:22 น.นะครับผมติดตั้งอุปกรณ์ก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้วแหละนะครับทางด้านจอก็เหลือแค่ติดป้าย ขึ้นธง นะครับผมในส่วนของสายสัญญาณสายไฟ หรือว่าจะเป็นในส่วนของสายลำโพงตอนนี้ต่อเข้า power หมดแล้วครับผมเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับเหลือแค่ เปิดฝา power พร้อมที่จะจวดเลยครับผมนะในส่วนของ การบรรเลงในค่ำคืนนี้นะครับ เอามาฝากครับผมถือว่าเป็นกำลังใจให้นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเครื่องเสียง หรือว่าจะประกอบธุรกิจที่เกี่ยวกับ เครื่องเสียงเนาะพี่น้องเนาะนะ อย่าเพิ่งปิดเลย <laughs> นะภาวนากันแบบนี้ดีกว่า นะครับผม เหนื่อยนะเนาะบองปูนแม่นะนะ นังโพบานสตางค์นังโพบานรับกาก็โมตีโดยนะ นี่นะครับ <coughs> เนี่ย ใส่เดิมๆเดี๋ยวเขาจำได้ใช่ไหมวันนี้เปลี่ยนสีบ้างสลับสลับ <laughs> เสร็จแล้วครับผมฝั่งนี้นะฮะติดพาว2ตัว
วิชาตามันเลย
แจ๋วเลย
ไปช่วงต่อ
เจ้าทิน นะแจ๋วเลย เนี่ยปรับเลขนะมานองเลยนี่
98
98
98
98เรารวย
จะเลย
นี่เบิ่มเตรานี่มันโอ้ยต่างสีนุ่มแต่เนอะ
น่ะ
บาท <laughs> นะครับเสียงกลาง12นิ้ว น่าจะเป็น2x1นะครับผมแจ๋วเลยครับบาท ชัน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  นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดู ในส่วนของ ไฟธงนะครับผม
ไฟสีชมพูไหมคะพ่อมันชอบอ่ะ
<laughs> ในส่วนของไฟธงตอนนี้ติดตั้งโหลดแล้วนะฮะนี่นะครับผมแดงเขียวฟ้าเลยเนาะอาจารย์ พอทางไงกร้อยสลับเกิดคิวข้างลือมาน้องไว้นะ
ยำเพลงต้องแตกต่าง
นึกไง ไม่เอากี่เดาทางเราได้ใช่ไหม
เจ้าของร้านชอบใจ
<laughs> นะครับ ไฟนี้ก็ทำเองด้วยใช่ไหมครับนี่
นะครับ
นี่ไฟกระแทกโอ้นะฮะ
ใช่ครับใช่
อาจารย์อั่งเปานี่ไม่ธรรมดานะครับผมงานป้ายแกก็เก่งนะฮะเครื่องเสียงอีกเอาทุกอย่างเลยทีนี้และลูกชายอะไรนี่ทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย
ไม่เป็นสักอย่าง
ไม่เป็นสักอย่างเลยเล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 มาแน่นะ <laughs> นะครับผม
ลุงผมใส่ไม่เป็น
นี่นะฮะ อันนี้ลงโจขนาด10 เมตรก็เครื่องเสียงข้างละ4ใบนะครับแต่ถ้าว่าใครอยากได้จอ14 เมตรเครื่องเสียงจัดเต็มให้ นะครับผม แจ๋วเลยครับพี่น้องนะฮะ นี่นะอุปกรณ์ประมาณนี้เองครับผมรถ6ล้อคันเดียวขนมาสบายเลยครับ ไม่ต้องใช้ลูกน้องเยอะครับผม ลูกน้องแค่4คนก็ทันครับผม นะเดี๋ยวเรารอดู power นะครับว่า อาจารย์แกใช้ตัวไหนนะครับตอนนี้รอให้แกเปิดก่อน แจ๋วเลย โซ่เดี๋ยวตัวเดิมโมเนี่ย
ทหารเกณฑ์แล้วมือตลอดตกบันซอยแบบปริบปริบปริบ
<laughs>
แม่นะทหารเกณฑ์ ทุกครามเพลงเลยเจ ทุกครามเพลงเลยเจ นั่งนี่นั่งจ่าเนี่ย
พรุ่งนี้ก็จะมีเข้ามาอีกประมาณ 2-3 โจนะครับผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเดินทางมาถ่ายให้ชม นะครับว่าเป็นหน่วยไหนนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็ให้ชม นะครับในส่วนของ โจขนาด 10 เมตร 8 เมตรนะฮะหรือว่าจะเป็น 12 เมตรนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขาประจำในส่วนของวัดสนวนใน นะครับก็ทางท่านเจ้าภาพที่บนไว้นะครับผม ถ้าว่าบนบานแล้วได้ดังใจหวังนะครับก็ แล้วแต่ท่านเจ้าภาพนะครับที่อยากจะ เอาหนังมาแก้บนนะฮะจะเอาหน่วยเล็กหน่วยใหญ่ตามงบประมาณนะครับผมหน่วยหนังก็มีให้เลือกมากมาย นะครับผมตามที่ยูทูบเบอร์หลายท่านที่เคยมารีวิว นะครับส่วนท่านจะมาบนเรื่องอะไรนะครับอันนี้ก็สุดแล้วแต่ท่านแล้วแต่บุญวาสนานะครับผมนะฮะ อ่ะ นะครับผมตอนนี้ ติดตั้งในส่วนของโต๊ะอยู่นะครับผม แท่นฉาย power mix
ตารู้ตักเธอเธอพี่ไม่
ก็แจ๋วเลยครับผม
ลิงจานุ
ลูกน้อง 4 คนครับผม สบายๆครับไปเรื่อยๆครับผม อาจารย์อั่งเปาก็มากับลูกนะลูกน้องอีก2นะครับผมนี่ใส่ไฟแล้วครับตอนนี้ นี่ในส่วนของไฟก็จะมีไฟหน้าตู้นะครับ ไฟพาว2ดวงนะครับแจ๋วเลยนะครับผม สุดยอดเลยครับวันนี้นะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะกับการติดตามรับชม นะครับวันนี้เอาบรรยากาศมาในส่วนของการติดตั้ง นะครับมาให้ชมนะครับกับการ ติดตั้งของหน่วยหนังอั่งเปาภาพยนตร์ของ อำเภอห้วยราชนะครับผมวัดสนวนในพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากได้ มารับใช้นะครับผมก็มีทางด้านจอ ที่จะคอยรับใช้ท่านเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นจอ 14 เมตรนะครับหรือว่าจะเป็น 10 เมตร นะครับเครื่องเสียงก็จัดเต็มจัดหนักให้ได้นะครับแล้วแต่ท่านเจ้าภาพ อยากได้นะครับผม นะวันนี้ก็ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยโอกาสหน้าถ้ามีเวลา เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันอีกนะครับวันนี้ไปก่อนละกันโชคดีมีตังใช้ สวัสดีครับ